สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องป่าลึกลับมีเรื่องราวสุดหลอนจากป่าในประเทศไทย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล่าขานจากชาวบ้านในพื้นที่ เรื่องผีแห่งป่าภูหลวง ลึกเข้าไปในป่าภูหลวงจังหวัดเลย คือผืนป่าที่ขึ้นชื่อว่าเงียบงันและเปี่ยมด้วยพลังงานลี้ลับ เรื่องเล่าของพรานป่าผู้ได้ยินเสียงแปลกเรียกในยามค่ำคืนและรอดออกมาได้อย่างปาฏิหาริย์ นี่คือเรื่องจริงจากคำบอกเล่าของชาวบ้านที่ยังไม่มีใครลืม เสียงลมพัดเอื่อยๆแทรกผ่านยอดไม้สูงของผืนป่าภูหลวงจังหวัดเลยหนึ่งในพื้นที่สงวนพันธุ์สัตว์ป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย แต่ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่และหมอกยามเช้าที่ปกคลุม บางคนกลับเชื่อว่ามีบางสิ่งซ่อนอยู่ บางสิ่งที่ไม่ใช่สัตว์ป่าหรือพืชหายาก แต่เป็นผีป่า ป่าภูหลวงมีพื้นที่กว้างใหญ่กว่า 500,000 ไร่ ปกคลุมด้วยป่าดิบแล้ง ป่าดิบชื้น และป่าเบญจพรรณ ความสูงจากระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 300 ถึง 1,500 เมตร ทำให้มีอากาศเย็นสบายตลอดปี แต่เมื่อค่ำคืนมาเยือน บรรยากาศกลับกลายเป็นเงียบสงัดจนน่าขนลุก เรื่องเล่าต่อไปนี้คือเรื่องจริงที่ถูกเล่าผ่านปากของลุงอิน พรานป่าวัยกว่า 60 ปี ผู้ซึ่งมีประสบการณ์ตรงในการหลงป่า และได้เจอกับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผล เมื่อประมาณ 10 ปีก่อน ลุงอินกับลูกชายวัยรุ่นชื่อว่าเอก ได้เข้าไปในป่าภูหลวงเพื่อล่าสัตว์และเก็บของป่า พวกเขาเคยเดินเส้นทางนี้หลายครั้ง รู้ทุกมุม ทุกโค้ง ไม่มีทางจะหลง ลุงอินบอกว่าเขาเคยเดินป่ามากกว่า 40 ปี รู้จักป่าภูหลวงดีกว่าหลังบ้าน แต่วันนั้นมันไม่เหมือนเดิม เช้าวันนั้นพวกเขาเข้าไปในป่าตั้งแต่ก่อนฟ้าสาง แสงแดดเริ่มรอดผ่านต้นไม้ อากาศเย็นสบาย นกป่าร้องไพเราะตลอดเส้นทาง พวกเขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อหาพื้นที่ตั้งแคมป์ชั่วคราว แต่แล้วช่วงบ่ายเมื่อเงาไม้เริ่มยาวขึ้น ทุกอย่างเริ่มแปลกไป ต้นไม้ที่เคยดูคุ้นตา กลับดูแปลกประหลาด ทางเดินเหมือนจะวนกลับไปที่เดิม แม้แต่เสียงป่าก็เงียบเหงา ลุงอินรู้ทันทีว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ ตกกลางคืน พวกเขากางเต็นท์กลางป่าเงียบ ไม่มีแม้แต่เสียงแมลง ไม่มีเสียงค้างคาวบิน ไม่มีเสียงใบไม้เสียดสี ความเงียบนี้ช่างน่าขนลุก เอกนอนไม่หลับ รู้สึกว่ามีอะไรจ้องมองจากในความมืด ใจสั่นไม่เป็นสุข ลุงอินที่เคยชินกับป่า เริ่มรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติเช่นกัน เขาจุดไฟค้างไว้เพื่อไล่สิ่งชั่วร้าย เวลาประมาณตี 2มีเสียงผู้หญิงร้องเรียกชื่อของเอกดังขึ้นจากข้างนอกเต็นท์ เอก เอก ออกมาสิลูก เสียงนั้นคุ้นมาก เสียงหวาน อ่อนโยน เหมือนแม่ของเอกที่มักเรียกเขาตอนเช้า แต่แม่ของเขาอยู่บ้าน ห่างจากป่าแห่งนี้หลายสิบกิโลเมตร ไม่มีทางมาถึงที่นี่ได้ เอกเริ่มจะลุกขึ้น หัวใจเต้นแรง อยากจะออกไปหาแม่ แต่ลุงอินดึงข้อมือลูกชายไว้ทัน เขากระซิบเบาๆ ด้วยเสียงสั่น อย่าออกไปนะลูก ผีมันล่อเราอยู่ เสียงเรียกยังดังก้องอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็เงียบไป แต่ทั้งสองรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเดินไปมา รอบๆเต็นท์ เสียงใบไม้แห้งเก่าถูกเหยียบเป็นครั้งคราว ทั้งคู่ทนนอนอยู่ในเต็นท์จนฟ้าค่อยๆสาง เช้าวันถัดมาพวกเขาตัดสินใจเดินกลับ แต่ไม่ว่าจะเดินทิศไหน ใช้เข็มทิศชี้ ดูดวงอาทิตย์ เส้นทางก็นำกลับไปที่เดิม ราวกับว่าป่าแห่งนี้ไม่ยอมปล่อยพวกเขาออกไป กลางวันแสกๆ แต่กลับมีหมอกบางๆลอยอยู่เหนือพื้นดินทำให้ทัศนวิสัยไม่ชัด พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงคนเดินตามหลัง เสียงใบไม้ถูกเหยียบ เสียงกิ่งไม้หัก แต่เมื่อหันไปดูก็ไม่มีใคร ผมเริ่มหวาดกลัว ลุงอินกล่าว 40 ปีในป่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย ตอนเย็นวันนั้น ขณะที่พวกเขากำลังหาที่พักคืนที่สอง เอกชี้ไปทางเหนือและตะโกน พ่อ พ่อ มีไฟ ทั้งสองเห็นแสงไฟไหวๆ ลึกเข้าไปในป่า ห่างออกไปประมาณ 200 เมตร คล้ายกับไฟฉายหรือคบเพลิง แสงนั้นขยับไปมา ราวกับมีคนถืออยู่ ด้วยความหวังที่จะพบคนอื่น ลุงอินตามแสงนั้นไป เอกตามมาข้างหลัง แต่เมื่อเดินตามไปประมาณ 19 แสงนั้นก็ดับลง ราวกับไม่เคยมีอยู่เลย และเมื่อหันกลับมา เต็นท์ที่พวกเขาตั้งไว้ก็หายไป สองพ่อลูกเริ่มตะโกนขอความช่วยเหลือ เสียงสะท้อนไปในป่าใหญ่ แต่ไม่มีใครตอบ พวกเขาวิ่งมั่วไปทั่ว โดยไม่รู้ว่าทิศไหนคือทางออก เอกตะโกนให้คนช่วยจนเสียงแหบ ความมืดเริ่มครอบงำ พวกเขาไม่มีไฟฉาย ไม่มีอาหารและน้ำ เหลือเพียงความกลัว ความสิ้นหวัง ทันใดนั้นเอง ลุงอินเห็นเงาร่างหนึ่ง เดินผ่านระหว่างต้นไม้ไปอย่างรวดเร็ว ร่างสูงผอม หุ่นคล้ายผู้หญิงผมยาว สวมชุดไทยโบราณสีขาว เดินไม่มีเสียง ราวกับเท้าไม่แตะพื้นยังไงอย่างนั้น เขาตะโกนถามผู้หญิงคนนั้นถึงทางออก แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา และไม่มีการหันมามอง แต่ร่างนั้นเดินนำหน้าพวกเขาไปอย่างช้าๆ ลุงอินและลูกชายตัดสินใจเดินตามไป ด้วยไม่มีทางเลือกอื่นแล้วในตอนนั้น พวกเขาเดินตามร่างปริศนาเป็นเวลาหลายชั่วโมง ผ่านพุ่มไม้ ข้ามลำธาร เหลียวซ้ายขวา จนกระทั่งมาถึงลำห้วยเล็กๆ ที่มีน้ำใสเซาะผ่านหินกรวด ลุงอินจำได้ทันที นี่คือลำห้วยป่าช้าที่เคยผ่านมาตอนเข้าป่า ทันทีที่พวกเขาข้ามลำห้วยออกมาอีกฟาก หมอกก็จางลงอย่างน่าอัศจรรย์ แสงอาทิตย์ส่องลงมาอีกครั้ง เสียงนกร้องกลับมา เสียงลิงร้องในระยะไกล ป่าแห่งนี้กลับมีชีวิตอีกครั้ง พวกเขารอดแล้ว แต่เมื่อหันกลับไปมอง ร่างผู้หญิงที่นำทางก็หายไปแล้ว หลังจากกลับถึงหมู่บ้านด้วยความปลอดภัย ลุงอินเล่าเรื่องทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง หลายคนไม่แปลกใจ เพราะมีเรื่องเล่าว่า ในป่าภูหลวงมีดวงวิญญาณหญิงสาวที่เสียชีวิตในยุคสงครามอินโดจีน เธอหลงทางในป่าขณะหนีภัยสงคราม และไม่เคยได้กลับบ้าน วิญญาณของเธอยังคงอยู่ในป่า รอคอยคนที่จะพาเธอออกไป ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเล่าต่อว่า ผีป่าแห่งนี้มีสองแบบ แบบแรกคือผีดีที่จะช่วยคนหลงป่าให้กลับบ้าน แบบที่สองคือผีร้ายที่จะล่อคนให้หลงวนไม่มีทางออก โดยเฉพาะคนที่ใจอ่อนไม่เคารพป่าหรือมาด้วยเจตนาไม่ดี เสียงเรียกเหมือนเสียงคนที่เรารู้จัก เป็นหนึ่งในวิธีที่ผีป่าใช้ทดสอบจิตใจมนุษย์ ถ้าเราหลงเชื่อและออกไปตาม เราจะไม่มีวันได้กลับ แต่ถ้าคุณอดทน ไม่หลงกล เชื่อในสัญชาตญาณ และมีจิตใจบริสุทธิ์ คุณอาจได้รับความช่วยเหลือจากผีดี เหมือนที่เกิดขึ้นกับลุงอินและเอก ป่าภูหลวงยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม และมีคุณค่าทางธรรมชาติ แต่เรื่องเล่าของลุงอินเตือนใจเราว่า ในป่าลึกนั้นมีสิ่งที่เกินความเข้าใจของมนุษย์ซ่อนอยู่ และไม่สามารถใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทางช่องป่าลึกลับครับ